Battle Pass มาแล้วนะ Pokemon Go โดย Battle Pass จะมาในกิจกรรม Unova Tour นะครับ 2025 โดย Battle Pass นี้จะกดรับได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 10 โมงถึง 2 มีนา 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งหน้าตาคร่าวๆจะประมาณนี้ครับ จะเป็นการเก็บแต้มเพื่อปลดล็อกของรางวัลนะครับ โดยการเก็บแต้มก็จะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือจับโปเกมอนตีบอสฟักไข่ทั่วไปเลยครับ ก็คือเล่นเกมนั่นแหละครับ ก็จะได้แต้มมา อันที่ 2 คือทำภารกิจ Battle Pass นะครับ ซึ่งภารกิจก็จะมาใหม่ทุกๆวันครับ โดยเมื่อเราเก็บแต้มนะครับเลเวลของ Battle Pass ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และรางวัลที่เราก็จะได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โดยนอกจากของรางวัลก็จะมีปลดล็อกโบนัส XP ด้วยนะครับ ก็จะมี XP 1.5 เท่า ถ้าเราทำปลดล็อกไปเรื่อยๆ ก็จะได้ XP 2 เท่า XP 3 เท่าจากการจับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรางวัลทั้งหมดต้องรับก่อน 9 มีนา 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่ง Battle Pass ที่กำลังจะเข้ามานะครับ มีทั้งหมด 2 แบบนะครับ ก็คือแบบฟรีกับแบบเติมเงินครับ โดยหลักๆจะต่างกันที่ของรางวัลที่ได้นะครับ กรณีของแบบฟรีนะครับ รางวัลที่ได้จะเป็นของรางวัลในกล่องสีฟ้านะครับ ทั้งแถบสีทองจะไม่ได้นะครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบเติมเงินหรือว่า Deluxe นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเกรด Battle Pass ให้ได้รับของรางวัลมากขึ้นครับ โดยจะมี 2 ราคานะครับ ราคาแรกคืออัปเกรด Battle Pass เป็น Deluxe เฉยๆ 299 บาท ราคาที่ 2 คืออัปเกรด Battle Pass เป็นแบบ Deluxe แล้วก็แถมเลเวล Battle Pass ให้อีก 10 เลเวลครับ ราคา 399 บาท ซึ่งพอ Battle Pass เป็นแบบ Deluxe แล้วจะได้รับของรางวัลทั้งกล่องสีฟ้าแล้วก็กล่องสีทองครับ แล้วก็มีวิกตีนี่โผล่มาให้จับทันทีหลังจากซื้อนะครับ แล้วก็จะมี Lucky Ticket หรือว่าเครื่องรางนำโชคนะครับ เป็นของรางวัลสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่มี Battle Pass แบบ Deluxe โดยตัวนี้เป็นไอเทมที่ใช้ครั้งเดียวนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเพื่อน 1 คนจากรายชื่อเพื่อนนะครับ ให้กลายเป็นเพื่อนนำโชคหรือว่า Lucky Friend ได้ครับ โดยไม่สนระดับหัวใจของเพื่อนเลยนะครับ โดยเพื่อนนำโชคหรือว่า Lucky Friend นะครับ ครั้งต่อไปที่คุณกดเทรดโปเกมอนกับเพื่อนนำโชคนะครับ โปเกมอนทั้ง 2 ตัวจะกลายเป็นโปเกมอนนำโชคหลังจากเทรดกันครับ โดยหลังจากเทรดแล้วนะครับ สถานะของเพื่อนนำโชคจะหายไปหลังจากเทรดครั้งแรกครับ โดยมีคำเตือนนะครับว่าเครื่องรางนำโชคตัวนี้นะครับ จะไม่เปลี่ยนระยะทางที่ต้องทำการเทรดนะครับ ก็คือผู้เล่นทั้งสองคนที่จะเทรดกันต้องอยู่ห่างกันไม่เกิน 100 เมตรเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะสามารถเทรดด้วยกันได้นะครับ ก็ใครที่คิดจะใช้ไอเทมนี้ก็พยายามเลือกเพื่อนที่สามารถเทรดกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ จะได้เทรดกันได้นะครับ ถ้าไปกดใช้ตัวนี้กับเพื่อนคนที่อยู่ไกลๆก็ไม่มีวันได้เทรดกันนะครับ สรุปก็คือเงินที่จ่ายมา 299 บาทนะครับ เป็นการซื้อวิกตรีนี่แล้วก็ซื้อไอเทมใหม่นะครับ เครื่องรางนำโชค ส่วนของรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาแต่ละเลเวลจากการอัปเกรด Battle Pass เป็นแบบ Deluxe จะดีหรือเปล่านี้ต้องรอดูอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นว่ามันคุ้มกับราคา 299 บาทหรือเปล่า สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยครับ